เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าการสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความผาสุกมั่นคงนั้นเป็นหน้าที่ของทุกคน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตย่อมต้องมีความสำนึกตระหนักในหน้าที่นี้เป็นพิเศษ เพราะเป็นผู้มีความรู้ความสามารถพร้อมที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่สังคม หากทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันและร่วมมือร่วมความคิดกับทุกคนทุกฝ่ายในการดูแลปกป้องและพัฒนาสังคมอย่างจริงจังแล้วสังคมและชาติบ้านเมืองของเราก็จะมีความมั่นคงปลอดภัย เป็นที่พึ่งที่อาศัยของทุกคนได้ด้วยความร่มเย็นเป็นปกติสุข จากนั้นพระราชทานปริญญานิเทศศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิหนึ่งคน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาศิลปศาสตร์ และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพรวม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คน